เลาะออกให้หมด
ดูทุเรียน5 ปีปากช่องครับ งงมาก งงกับแปลงนี้มาก แปลงนี้ <laughs> ที่งงกับแปลงนี้คือปลูกในป่ามังกรแก้วมังกรแล้วก็สวยถือว่าสวยทีเดียวครับ ไอ้ที่งงไม่ใช่งงอะไรงงเพราะเจ๊เจ้าของเจ๊ก็ชื่ออะไรนะ เจ๊ทองหยิบบอกว่าเหตุผลที่ปลูกทุเรียนเพราะว่า เดี๋ยวไปฟังจากแกดีกว่า <laughs> ไหนนะ นี่ครับสวยนะทุเรียนเขาสวย ใบก็ดีเดี๋ยวจะไปถามเขาว่าทำไมเขาปลูกทุเรียนเพราะอะไร นี่ทุเรียนอายุ5 ปีครับสวยมากเจ๊ถามนิดนึง ปลูกทุเรียนทำไมครับตอนนั้น
โอ้ย
อะไรที่ท
5 ปีที่แล้วมีเงินก็กินไม่ได้
ำไม5 ปีที่แล้วมีเงินก็กินไม่ได้คือ
มันขาดตลาดเนาะจิมเนาะ
เลยสั่งมา5 ลูกไม่ได้กิน
สั่งจองอยู่นั่นแหละไม่ได้สักที
โมโห
โมโหปลูกเลย
ปลูกเอง <laughs> ชอบมากเลย
นิดเดียวขุดหลุมแค่นิดเดียว
ชอ บตรงนี้มากเลยชอบตรงนี้ว่า หงุดหงิดเป็นคนขี้โมโหง่าย
ไม่ได้กินสักทีอ่ะ
สั่ง5 ลูกไม่ได้กินสักทีผัดอยู่นั่นคนอื่นได้กินก่อน
จริง เนี่ยออกไปเดี๋ยวก็เห็นบ้านหลังใหญ่ๆอ่ะ
อาจารย์ไปลง YouTube คนกดไลค์เพียบเลยเนี่ย
ก็
ด้วยความจริงเลยนะ
ด้วยความจริงเลยนะ คือสั่ง5 ลูก5 ปีที่แล้วปากช่องทุเรียนยังน้อยมาก
ค่ะใช่
แล้วไม่ได้กินสักทีไม่ได้กินสักทีเจ๊เลยบอกถ้ามันกินยากนะก็ปลูกเองซะเลย
ใช่ โอ้ ไป
จากโมโห5 ลูกที่ไม่ได้กินมาปลูก100 กว่าต้น
ใช่108 ต้นแล้วก็รื้อ
108 ต้น โอ้เอาได้เลยเอาได้
ขุดสระน้ำ ขุดสระน้ำตรงนั้นรื้อไป4 ต้น
ครับ
แล้วตรงไหนอีกลมโค่นอีก
นี่เพราะว่าสั่งแล้วไม่ได้กินนะเลยปลูกเองเลยและปลูกสวยด้วยนะงงมากไม่เคยปลูกทุเรียนมาเลย
ไม่เคย
ไม่เคยเลย
น่าถามพี่สาวเดี๋ยวไม่เคยกันเลยเนาะพวกเรา
นี่เจ๊จิ๋มอยู่เจ๊จิ๋มแต่เจ๊จิ๋มได้มีลูกนะปีนี้นะ
ค่ะ
วิเขาดูแลดีหนูเนี่ยสารพัดอย่างไปทั่ว
เขาดูแล แก้วมังกรนี่ชอบตรงนี้ปีนี้เป็นไงที่ไม่ได้ลูกจริงๆมีดอกนะ
ดอกเต็มต้นต่อ
ดอกเต็มเลยแล้วเกิดอะไรขึ้นมาเล่าให้ฟังหน่อยไหมอีกนิดนึง
ดอกอ่ะเต็มต้นเลยเจาะน้ำได้อุ้ย
ดอกเต็มต้นเลย เจาะน้ำนี่ใช่ไหม
ใช่
เจาะน้ำบาดาลได้กี่เมตรครับ
ใช่ ลึก60 เมตร
60 เมตรใช้เงินเจาะไปเท่าไหร่
อีเลอีละรวมหมดเนี่ยมันแสน
ครับ
<laughs> ปั๊มเปิ๊มนั่นน่ะ
ปั๊มเปิมนี่บาดาลตัวนี้ใช่ไหมต้นเหตุที่ทำให้
ใช่ใช่ พอเจาะได้เนาะเขาวางท่อวางอะไรให้เสร็จปั๊มเปิ๊มเสร็จหมด
พร้อม ดอกทุเรียนกำลังเป็นดอก
โอ้ยเป็นหางแย้
เหยียดตีนหนู อ๋อหางแย้โอ้โหเข้าหางแย้ด้วย
ขึ้นใหญ่เลยร่วงหมดเลย พอมาดูอีกทีโอ้โห
เพิ่งได้บาดาลทุเรียนเป็นหางแย้อัดน้ำ
เกลื่อนดินเลยค่ะ เช้ามาเนาะ
ใหญ่เลย
ใช่
คืนเดียวแหละเนาะ
ร่วงอยู่โคนดินอ่ะเต็มหมดเลยอ่ะ
ร่วงเกลี้ยงเลย แทนที่จะได้ลูก
ไม่ได้สักบาท
ได้น้ำบ่อหนึ่งก่อน
ได้18,000
ได้18,000น่ารักมาก
100 ต้นได้ 18,000
ร้อยต้นร้อยต้น
ได้ 18,000
100ต้นนี้ถ้าไม่ร่วงได้เป็นล้านนะ
เขาโอ้โหคนมาดูเขาบอกได้เยอะแต่เราไม่เป็นน้ำอะเราก็ขึ้นใหญ่ขึ้นน้อยเลยเรามีเราเองอะ
เงินล้านร่วง
มีเราเองแล้ว
เพราะว่าแต่ก่อนเราอาศัยน้ำประปา
100 ต้นต้นละหมื่น
เราก็ต้องแอบเขาชาวบ้านแล้วก็
อ๋อที่ปลูกมา5 ปีก่อนหน้านี้ใช้น้ำประปามาตลอด
ใช่
น้ำหมู่บ้าน
เพราะว่าเราไม่มั่นใจ
อ๋อน้ำประปาหมู่บ้าน
ว่าเราจะทำได้ไหมอ่ะ
อ๋อพอเข้าปีที่4ดอกบานเต็มที่หางแย้ทำได้แล้วเจาะบาดาลเลย
เจาะเลยพอปีที่สี่อ่ะเจาะ
ใส่ เอาน้ำใส่ทีเดียว
สี่กว่าๆขึ้นหน้านะที่หมดลูกไปเนี่ย
ดอกเลยร่วงหมดเลย
ใช่ค่ะ
ปีนี้ถ้าไม่ได้เจาะบาดาลปีนี้เป็นล้าน
ไม่เชื่อหรอก
ใช่
เจ๊จิ๋มเต็มต้นได้กี่แสน ขนาดได้ราคา
ของ เจ๊จิ๋มได้เท่าไหร่เล่นๆ
ไม่กี่แสนนะ
ประมาณ ไม่กี่แสนใช่ไหม
ขาย 180นะราคาเพิ่นดีนะ
เก้าแสน มันแค่ 600ต้น
10 ต้น
แต่แค่ 40 ต้น
600 ลูก
อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากอาจารย์กริชนะครับ